อันนั้นคือการตั้งเป้าหมายชีวิตนะครับ เป้าหมายชีวิต ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเป็นเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้นะครับ ซึ่งมันก็เริ่มต้นจากปัจจัยสี่ นะครับ มันเริ่มต้นจากปัจจัยสี่ที่เราจะต้องหาให้ครบนะครับ ต้องเพียงพอต่อความต้องการ ในแต่ละเดือนจนตลอดทั้งเดือนนะครับ ต้องต้องดำรงชีพได้อย่างไม่ขัดสนและก็มั่นคง หมายความว่าสามารถหล่อเลี้ยงเราไปได้ทั้งเดือน เกื้อกูลตัวเอง และก็สามารถเกื้อกูลคนในครอบครัว บริวารต่างๆได้ด้วยนะครับ มีการกำหนดความสำเร็จของเราไว้อย่างชัดแจ้งและก็ชัดเจนที่สุดนะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม ส่วนเป้าหมายที่เป็นนามธรรมก็คือเมื่อเราสามารถครองตน ครองคนครองงาน ของเราได้ดีแล้วเนี่ยเราจะมอบคุณค่าอะไร ไว้ให้กับโลกใบนี้นะครับ ให้โลกได้จดจำว่าเราทำเพื่อใครเราทำเพื่ออะไร นะครับ แล้วสิ่งนั้นนั้นมีความหมายต่อการมีชีวิตของเราขนาดไหนนะครับ เหมือน อที่ท่านแม่ทัพ ที่ท่านไปอยู่ที่ แม่ทัพภาคที่สองนะครับ ที่ไปอยู่ ในสนามรบไปทำกับข้าวให้ทหารกินไปสร้างขวัญกำลังใจไปกินไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็มีคนชวนท่านแบบลงเล่นการเมือง ท่านบอกว่าผมไม่เล่นการเมือง ผมขอเป็นทหารจนเกษียณนะครับ นี่คือสุดยอดมากนะครับ ก็คือ ต้องการให้โลกจำ ในแบบนี้นะครับ ว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ช่วยปกป้อง อาณาเขต ของประเทศไทย ไม่ให้สูญเสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ เป้าหมายนะครับ เครื่องมือแห่งความสำเร็จนะครับ เป้าหมายก็ต้องมีมีหนทางที่ชัดเจน มีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เรา เลือกให้ได้ก่อน การเลือกนี่ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่วันวันหน้าพ่อครูจะได้มาให้ความรู้นะครับ เราก็ต้องหาเลือกก่อน แล้วก็ ที่มา ของรายได้ที่เราจะได้เราจะได้มาอย่างไร แล้วมันมีวิธีการขั้นตอนการดำเนินการอย่างไร และทำแบบไหนมันจะได้ผลลัพธ์แบบไหน อันเนี้ยเราต้องศึกษาต้องทำความเข้าใจก่อนที่เราจะเลือกเครื่องมือที่จะใช้ในการ ดำเนินชีวิตนะครับ เพื่อให้เรา เห็นตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางนะครับ ว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันจะไป ในรูปแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราไม่หลงอยู่แต่ในความฝัน นะครับ เราจะได้อยู่กับความเป็นจริง นะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์อย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้หลักการดำเนินชีวิตนะครับ ก็ต้องมี จุดยืนที่มั่นคง นะครับ มี ชีวิตแบบมีหลักการนะครับ มีเข็มทิศของจิตวิญญาณ นะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเราควรจะคบใคร ใครที่ควรจะเว้นระยะห่างอย่างเงี้ยนะครับ คนไม่ซื่อเราก็ไม่คบ คนไม่ดีเราก็ไม่คบ คน ที่ นิสัยดีแต่ แต่โง่อย่างเงี้ยก็มักจะนำเรื่องปัญหาปวดหัวมาให้ นะครับก็ไม่ควรจะไปฝากชีวิตกับคนแบบนั้นเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้เราก็ต้องเลือกเกื้อกูลแล้วก็เรียนรู้กับที่คนที่เขามีปัญญาแท้แล้วก็ สามารถชี้แนวทางของชีวิตเราได้นะครับสรุปก็คือถ้าเราไม่สร้างโครงสร้างพื้นฐาน ของชีวิตเราให้ชัดเจนเนี่ยชีวิตเราจะถูกคนอื่นกำหนดให้ นะครับจะมีใครจะเท่ากับเราจะต้องไป ทำให้ความฝันของใครบางคนเป็นความจริง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา มีความชัดเจนกับเครื่องมือที่เราเลือกที่เราทำแล้วเนี่ย ความสำเร็จมันก็จะเหมือนกับเมล็ดพืชที่มันพร้อมที่จะ หยั่งรากลึกลงไปนะครับแล้วก็พร้อมที่จะผลิดอกออกผลนั่นเองนะครับ ทีนี้โครงสร้างชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ แยกเป็นหัวข้อก็จะแยกเป็นตามนี้นะครับก็คือหนึ่ง เห็น ชัดเจนในผลลัพธ์ที่เครื่องมือจะพาไปถึง นะครับก็คือเหมือนกับคนที่เป็นสายราชการก็ไปดูได้เลยนะครับว่าผอ.เอ่ยหัวหน้าเอ่ย ท้ายที่สุดเขาเงินเดือนเท่าไหร่ รูปแบบงานของเขาเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าทิศทางของเราก็จะไปแบบนั้นแหละ ข้อที่สองนะครับก็คือรู้ความต้องการของตนเองที่แท้จริงว่า สิ่งนั้นน่ะถ้าเราไปทำเนี่ยมันมีคุณค่ากับเราแค่ไหน นะครับมันจะทำให้เราทำโดยไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนั่นเองนะครับ สามก็คือ ต่อให้บางทีเครื่องมือที่เราเลือกเนี่ยมันคล้ายกับมันเหมือนกับของคนอื่นแต่วิธีการที่จะดำเนินการวิธีการที่จะใช้ชีวิตเนี่ย มันก็ต้องค้นหาเอกลักษณ์ นะครับที่เราคุยกันเมื่อวานนี้เรื่องของการค้นหาตัวตนของตัวเองให้เจอนะครับ สี่นะครับก็คือต้องรู้เสมอว่าควรมีใครอยู่รอบตัวเพราะว่าเราจะเหมือนกับคนห้าคนที่อยู่รอบตัวเราโดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นเนี่ย เราต้องดูให้ออกว่าใครที่เราไม่ควรให้ความสำคัญไม่ควรที่จะไปเสวนาด้วยนะครับ ข้อที่ห้านะครับก็คือมีหลักการมั่นคงในการดำเนินชีวิตต้องรู้ว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร ในลักษณะแบบนี้นะครับข้อที่หกนะครับก็ใช้วิธีการที่ถูกต้อง ที่ไม่ต้องคาดเดาผลลัพธ์ ทำแบบนี้มันจะได้อย่างนี้สมมติขายลูกชิ้นเนี่ย มันก็จะได้กำไรต่อไม้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือความจริง นะครับไม่ใช่การคาดเดา คือเป็นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับแล้วก็ รับรู้ได้ด้วยปัญญาเลยนะครับข้อที่เจ็ดก็คือซื่อตรงต่อความจริงที่แท้จริง ไม่เพ้อฝันนะครับ ข้อที่แปดนะครับไม่ยึดติดกับสิ่งสมมุติจนลืมความจริงแท้นะครับไม่ไปยึดติดกับ เอ่ออะไรนะ มนต์ดำจนลืมวิถีพุทธการสวดมนต์ไหว้พระอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็คือไปยึดติดกับสมมุติมากเกินไปไปยึดติดกับหัวโขนอย่างนี้นะครับว่าฉันจะต้องเป็นเจ้านายตลอดเวลาลืมไปว่าตัวเองเนี่ยวันที่เกษียณแล้วก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ข้อที่เก้านะครับเข้าใจจุดเริ่มต้นและที่มาของเครื่องมือต่างๆนะครับว่ามันมันมีที่มาที่ไปยังไงมันถูกต้องไหมมันดำเนินไปเนี่ยมันจะถูกต้องตามครรลองของธรรมหรือเปล่านะครับข้อที่สิบนะครับก็คือเชี่ยวชาญงานของตนนะครับ ไม่ไม่ไม่ทำแค่ผิวเผินเราต้องรู้จริงเพราะว่าผู้คนเนี่ยจะหลั่งไหลไปหามืออาชีพนั่นเองนะครับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับรู้ผลลัพธ์ของการกระทำเสมอระลึกรู้นะครับคือเหมือนกับว่า เราเหมือนเขียนยันนะ นะครับเราก็เขียนไปเนี่ยแต่เรารู้ว่า วันนี้ต้องจบอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ต้องจบอะไรอย่างงี้นะครับรู้จุดสิ้นสุดของมันมันก็เหมือนกับทุกปัญหาที่เราเจอในชีวิตเหมือนกันนะมันจะมีจุดที่สิ้นสุดของมันเหมือนกันเราต้องรู้นะครับว่ามันมันจะจบลงตรงไหน นะครับแล้วก็อย่าไปเครียดกับมันมากมายนะครับ ข้อที่สิบสองนะครับแยกชัดว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนควรเว้น นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากและคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยศิษย์คง นึกออกนะครับว่าอะไรทำแล้วเนี่ยมัน work สิ่งไหนทำแล้วมันไม่ work นะครับสิ่งไหนทำแล้วมันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่สิบสามนะครับก็คือรู้ปัจจัยที่จะเกื้อหนุนความสำเร็จนะครับว่าเราจะสามารถหา element รอบตัวจากตรงไหนมาส่งเสริมให้สิ่งที่เราจะทำประสบความสำเร็จนะครับข้อที่สิบสี่นะครับก็คือพร้อมรับมือกับปัจจัยแทรกที่จะเข้ามานะครับทั้งในรูปแบบของกฎหมายทั้งในรูปแบบของภูมิคุ้มกันที่จะคอยรองรับลักษณะแบบนี้นะครับข้อที่สิบห้าก็คือเห็นคุณค่าของเวลาครับ ทำอะไรก็ต้องสม่ำเสมอน้ำหยดลงหินนะครับคนเนี่ยถ้าไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันไม่มีทางได้ผลลัพธ์ นะครับ ผมอยากสำเร็จเร็วๆพ่อครู พ่อครูบอกทำทุกวันหรือเปล่าไม่ครับไม่ได้เพราะว่าไม่สม่ำเสมอ โอกาสประสบความสำเร็จมันยากนะครับ ข้อที่สิบหกนะครับก็คือจดจ่อทีละสิ่งครับพอสิ่งนี้สำเร็จก็ค่อยทำสิ่งต่อไปนะครับจนเกิดผลสำเร็จนะครับแล้วเราก็จะขยับไปทำสิ่งอื่นต่อไปได้นะครับ ทีนี้ความแตกต่างของคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จต่างกันตรงไหนนะครับก็คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจะเต็มไปด้วยคำว่าไม่มีไม่ได้ไม่รู้ไม่มีทุนเป็นไปไม่ได้ ยอมแพ้อะไรเงี้ยซึ่งสมองเขาจะสั่งการตอบสนองทันทีนะครับว่าใช่ที่คุณคิดมาใช่แล้วเขาก็จะหายไปจากธุรกิจนั้นกิจการนั้นอะไรลักษณะแบบนี้นะครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากคำปฏิเสธเนี่ยเป็น คำถามที่ถูกต้องนะครับคือเขาจะเปลี่ยนว่า ถ้าต้องการสิ่งนี้จะเข้าถึงสิ่งนี้ได้ยังไง นี่ต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าต้องเรียนต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มถึงจะบรรลุผลในสิ่งนี้ นะครับแล้วก็ต้องลงมือทำอะไรบ้างถึงจะเกิดผลลัพธ์จริงอันนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะยิงคำถามสามคำถามแบบนี้เมื่อคำถามถูกต้องนะครับจิตก็จะหาคำตอบ ค้นหาคำตอบแล้วสิ่งนั้นสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยมันจะเป็นไปได้แล้วมันก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยจงชัดเจนกับชีวิตของตัวเองแล้วชีวิตก็จะไม่ถูกกำหนดโดยคนอื่นนะครับแต่ให้ขับเคลื่อนมันด้วยปัญญาแล้วก็ศรัทธา ในหนทางแห่งธรรมะนะครับซึ่งอันนี้ก็คือคำสอนของพ่อครูในวันนี้นะครับที่สอนตั้งแต่ตั้งแต่เช้านะครับที่สอนตั้งแต่เช้านะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็น เป็นสิ่งที่ศิษย์จะนำไปใช้เพื่อให้ชีวิตของศิษย์เนี่ยเจริญ รุ่งเรืองไปข้างหน้าได้นะครับ